จนวันหนึ่ง เกิดอาการที่ร่างกายไม่ไหวแล้ว เล่นๆอยู่ก็ฟุบล้ม ถูกหามเข้าโรงพยาบาล หมอเผอิญคงจะเป็นโชคดีกับโชคร้ายร่วมกันเพราะว่า หมอคนนั้นเป็นน้องรุ่นน้องเรียนโรงเรียนเดียวกัน เขาก็บอกว่าพี่ ไม่ต้องคิดมากหรอกต้องเอากล้องแหย่เข้าไปในร่างกายเพราะว่า ผมว่าร่างกายพี่ข้างในอ่ะมันมีปัญหามากแล้ว อ่ะเขายอมเขา เขาก็วางยาสลบเอากล้องแหย่เข้าไปก็เจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ต้องผ่าตัดภายใน ไม่เกินหนึ่งเดือนนี้ เพราะว่ามันจะลุกลามเข้าไปขั้นสุดท้ายแล้ว
ครั้นก่อตัวกลัวคนจา พระผู้สูงและโท
มันอึ้งเหมือนกันนะ คำว่ามะเร็งเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ มนุษย์ทั้งโลกคงจะอึ้งอ่ะถ้ารู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งนะแต่ผมก็มีสติเพราะว่าผมเป็นคนที่อยู่คนเดียว
น้อยเราก็ปล่อยลมพัดพาลมพัดพาแสงมันไปใต้แสงดาวดาวเหนือประกาย
ใช้ชีวิต ที่ดูแลตัวเองเดี่ยวๆอย่างนี้มาตลอด ฉะนั้นพอเกิดเรื่องอะไรทุกครั้ง
ไม่เปลี่ยนทาง
ก็จะรู้สึกว่านิ่งสักพักแล้วก็จะ
มองดูหน้าสาวเจ้าก็มองมองจ้องตาเจ็บช้ำในใจใจ
จะกลับขึ้นมาได้เร็ว ผมก็เลยบอกหมอว่าก็ได้ครับ
มอบให้รัก
ถ้าผ่าตัดก็ต้องผ่าตัดในโรงพยาบาลที่ที่มีเครื่องมือที่ ทันสมัยที่สุดในเอเชียเพราะว่า มันจะได้ทันการแล้วก็รวดเร็วไม่เจ็บ แต่จะสิ้นเปลืองหน่อย ได้ครับ หมอจะผ่าตัดเมื่อไหร่ภายในสิบเอ็ดวันได้ครับ ผมทำทุกอย่างที่หมอต้องการ ผมยอมทุกอย่างที่ที่หมอจะทำอะไรก็ได้ บอกผู้จัดการวงคุณไก่บอกว่า บอกแฟนเพลงทั่วไปด้วยไก่เขาก็บอกว่า นะมันต้องออกข่าวนะเพราะถ้าไม่งั้น ถ้าบอกไปเฉยๆนี่ มันเป็นเรื่องยากมากที่ ที่ร้านเขาจะรู้สึกเข้าใจเพราะว่าเขาขายบัตรขายตั๋วไปแล้ว การออกข่าวมันก็เป็นเรื่องที่สองสองด้านอะด้านหนึ่งอาจจะให้มิตรสหาย แฟนเพลงครอบครัวคนรู้จักใกล้ชิดอาจจะตกตะลึงหรือตกใจตื่นเต้นกลัว อีกด้านหนึ่งก็อาจจะดีเหมือนกันว่า เอออาจจะมีกำลังใจมีมี สิ่งที่ดลบันดาลให้เข้ามาให้เรามีพลังโอ้แล้วก็เราก็บอกแล้วแต่คุณทำอะไรก็ได้ทำไปเถอะ
พื้นดินแย่
ก็เข้าผ่าตัด
แตกร้าว
ผมนอนผ่าตัดอยู่ในโรงพยาบาลศิริราชการุณเป็นโรงพยาบาลที่มีเครื่องมือทันสมัยที่สุด ในเอเชียแต่ต้องสิ้นเปลืองมาก
พลิกพื้นดิน
ผมขายบ้านไปหลังหนึ่ง ขายรถไปสองคัน ขายมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์ไปคันหนึ่ง ไม่พอ ยืมเพื่อนอีกขายม้าอีกสองตัวผมมีม้าที่รักมากอยู่ ม้าที่เพื่อนฝากซื้อจากเมืองนอกเข้ามา ก็ขาย แล้วก็ยืมเพื่อนอีกก้อนหนึ่ง มีทองอยู่ยี่สิบบาท ก็ขาย ทุกอย่างหมด แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็ทำให้มันทุกอย่างให้มันกลับมาได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ราคาเท่าไหร่ไม่เกี่ยง ผมนึกถึงคำพูดของท่าน ดาไลลามะ แกบอกว่ามนุษย์เราก็แปลกนะ ทุ่มเททำงานทั้งชีวิตไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อยไม่กลัวเจ็บไม่กลัวป่วยทำงาน ได้เงินมหาศาล ได้เรื่องได้ทรัพย์สินสลิงคารมา ไม่เคยห่วงตัวเองเลย พอวันหนึ่งป่วย มนุษย์ก็แปลก ขายทรัพย์สินทุกอย่างที่หามาทั้งหมด เพื่อจะมารักษาตัวเอง แล้วก็กลับมาอยู่อย่างนี้ เออแล้วก็เลยนอนยิ้มเออท่าน ท่านเป็นผู้ตรัสรู้จริงๆผมก็เป็นอย่างที่ท่านบอก